พระโอวาท สงฆ์จี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรม2 วัน จังหวัดชลบุรี วันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ สายทองชีพจรธรรมยาวเนื่องต่อ ไม่ขาดสายสืบต่อก่อใหม่เที่ยงแท้ ต้นกำเนิดชีวิตจริงไม่เคยแปล สภาวะเดิมแท้บริสุทธิ์นิรันดร์ สืบส่งมารุ่นต่อรุ่นพระวิสุทธิ์ รับช่วงฉุดช่วยคนตามกำหนดหนา สนองรับพระภาระตามบัญชา มานำพายานเดิมคืนกลับไป เราคือสงฆ์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่เทียนเชิงฝอเวียน น้อมกายเคียมคานองค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ศิษย์รักเอ๋ย โลกยุ่งเหยิง จิตใจคนกระเจิงไม่ใฝ่หาสัจธรรมแห่งชีวิต หลงภาพลวงตาเฉพาะหน้า หลงเสพสุขเฉพาะส่วนตน แม้ว่ามีความรู้ มีความสามารถ แต่มิอาจหลีกพ้นจากการเกิดตาย แม้ว่าในชีวิตมีผู้ขนานนามว่าจิตใจดี มีน้ำใจ แต่มิอาจได้รับธรรมบำเพ็ญจริง ล่วงพ้นจากการเกิดตายตราบนานเท่านาน ก็ยังจะเวียนว่ายในสามภพต่อไป ในวันนี้พึงตรึกตรองเจ้าได้พบธรรมแล้ว ได้รับธรรม ได้สดับธรรม ขอจงตื่นใจ มีความศรัทธาจริงเท่านั้น ก้าวออกบำเพ็ญ ศึกษาธรรมอย่างมิเกียจคร้าน รู้ศึกษาในภาวะพุทธะเดิมแท้ กระจ่างแจ้งจริง ชีวิตจิตญาณมาจากอนุตตรธรรม กระจ่างแจ้งจริง ธรรมที่ได้รับคือ มันคาสู่การหลุดพ้นจากทุกข์ กระจ่างแจ้งจริงทุกสรรพสิ่งในโลก อนิจจัง กลับใจสู่หนทางการบำเพ็ญ คืนสู่ความบริสุทธิ์โดยแท้ เมื่อวันนี้พบกัน หวังว่าเจ้าจะไม่กังขา จงตั้งใจฟังธรรมะ ให้จิตใจตนนั้นสว่าง ไขขานหลักธรรมอย่างเข้าใจ ในความหมาย ในหลักสัจจา รู้ตื่นอย่างพุทธา มิหลับหลงอย่างปุถุชน ธรรมวิเศษลึกซึ้งอยู่ที่จิตหนึ่งที่บริสุทธิ์แท้ สัมผัสได้อย่างกระจ่าง เข้าใจในยุคขาวที่มีการปรกโปรดธรรม เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย การประชุมธรรมสะเทือนฟ้า มีหลายคนมาจากทางไกล นี่คือบุญสัมพันธ์ แม้แต่คนก็มิอาจขัดขวาง ดังนั้นจงถนอมรักษาในบุญวาระนี้ เลียนแบบอย่างพระพุทธพระโพธิสัตว์ รู้ถึงจิตมหาเมตตา มหาทาน มหากุศล มหาอภัยทาน การบำเพ็ญอยู่ที่รู้ถึงจิตมหาเมตตา บำเพ็ญจิตตนให้สว่าง หากไม่บำเพ็ญจิตตนแล้ว ยากจะเข้าสู่ความหมายของมหาเมตตา มหาอภัย มหากุศล หวังว่าธรรมที่ได้รับฟังจะฟื้นฟูขัดเกลาจิตใจเจ้าเป็นคนใหม่ เริ่มจากแก้ไขอนุสัยความเคยชิน เริ่มจากฝึกความอดทนจึงสู่จิตสุขุมประณีต การมีจิตใจที่สุขุมประณีต เป็นส่วนสำคัญในการบำเพ็ญจิตตน หากเอาแต่อารมณ์ก็ขาดการฝึกฝน ก็ขาดการฝึกฝนจิตใจที่สุขุม ดังนั้นศึกษาธรรมคือศึกษาจิตใจตนนั่นเอง มองดูคนอื่น จับผิดคนอื่น มิสู้จับผิดการกระทำของตน วิจารณ์คนอื่นไม่สู้ย้อนมองส่องตนให้ยิ่งมากๆ หลักธรรมง่ายต่อความเข้าใจ แต่จะปฏิบัติต้องมีจิตใจที่เด็ดขาดกับตนเอง ตัดละเลิกให้ได้ คือจิตใจที่มุ่งมั่น จะมุ่งมั่นเปลี่ยนแปลงตน ไม่ใช่แต่คำพูด ต่อการกระทำต้องให้บริสุทธิ์ ประจักษ์เห็นผลจริง ธรรมะจึงก่อเกิดคุณวิเศษ หากมิปฏิบัติมิอาจเห็นถึงคุณานุคุณได้เช่นกัน จริงใจทำมิแอบแฝงก็จะประจักษ์ผลจริง เท็จปฏิบัติก็จะได้ประจักษ์ผลเท็จเช่นกัน หลักเหตุผลเกี่ยวกันมิเคยต่าง หวังว่าเจ้าจะเปิดใจจริง ให้ศึกษาบำเพ็ญจริงอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ เข้าใจไหม ก่อนจากกันนั้นบุคลากรทุกคนเข้ามาใกล้อาจารย์ ช่วงระยะเวลาที่บำเพ็ญมา ชีวิตเจ้าเจอเรื่องราวมากมาย เจอผู้คนมียศศักดิ์ ราบเรียบธรรมดา ผ่านเข้ามาอยู่เช่นนั้น แต่มิอาจนำพาเขาเข้าสู่ประตูธรรมได้ทั้งหมดใช่ไหม วิธีปฏิบัติบำเพ็ญธรรมมีหมื่นพันวิธี แต่ละวิธีต้องมิห่างหลักจิต เพราะจิตใจคือส่วนที่สำคัญ ชื่อเสียงลาภยศถา คือส่วนประกอบเจ้าต้องกระจ่างให้ชัดเจน นำพาคนในยุคปัจจุบัน อาจารย์รู้ว่ายากลำบากไม่ใช่น้อย ดังนั้นจิตใจเจ้าจะต้อง ยิ่งบำเพ็ญยิ่งยกระดับ ยิ่งสร้างบุญกุศล ยิ่งเพิ่มพูนคุณธรรมบารมี ยิ่งสร้างบุคลากร อาจารย์นั้นด้อยคุณธรรม มิอาจนำพาเจ้าเดินได้ถึงฝั่งธรรม คนที่จะนำพาเจ้าคือตัวของเจ้าเองมิใช่ใคร ฝั่งธรรมะหรือฝั่งทะเลทุกข์อยู่ที่ก้าวข้ามพ้น เมื่อจิตใจข้ามพ้นได้ก็คือฝั่งธรรม หากจิตใจยังมิอาจพ้นจากเครื่องพันธนาการ ก็คือฝั่งทะเลทุกข์ ยังคงว่ายวนอย่างนั้นอยู่ร่ำไป พึงพินิจตรอง มีบุญสัมพันธ์อย่าเสียโอกาสดีงามไป เดินงานธรรมะ ต้องยิ่งเดินทางยิ่งกว้าง บำเพ็ญจิตยิ่งเข้าถึงจิตภาวะเดิม นี่คือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญทุกคน พึงนำไปปฏิบัติให้เป็นจริง เรื่องราวมากมายจะบอกกับอาจารย์ ศิษย์เอ๋ย เจ้าเชื่อใจอาจารย์รู้ว่า สิ่งที่ทุกคนจะถามอาจารย์นั้นคืออะไร โปรดวางใจ ฟ้าเป็นผู้จัดสรรให้ โปรดวางใจ ในเวลานี้เจ้าจะต้องปล่อยวาง อัตตาทิฏฐิจับมือกันสามัคคีรักปรองดองเป็นหนึ่งเดียว งานบุกเบิกถึงจะเจริญรุ่งเรือง ความดีแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลงจะชนะจิตใจทุกคน จดจำไว้ จดจำไว้ อาจารย์ให้กำลังใจ อย่าลืมคำของอาจารย์ เข้าใจไหม